สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาเดินหามิ้มกันอีกทีนะครับผมว่าวันนี้จะเจอมิ้มหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวเดินดูแถวนี้นะครับผม ข้างๆไร่นะครับผมว่าจะมีมิ้มหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปเดินดูกันนะครับ ไปกันครับเดี๋ยวไปเดินดูกันนะครับ ดิกมาดิกมา ปกติแล้วมิ้มมันชอบอยู่ตามต้นไม้แบบนี้นะครับเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ ต้นนี้ไม่มี ดิกมา ที่ตัวอะไรอ่ะ จ่า ต้นนี้ก็ไม่มีต้นสะเดา โอ้ยังไม่เจอเลย วันนี้จะมีโชคได้เจอมิ้มหรือเปล่านะ ไปผู้ช่วยผู้ช่วย นี่ หามิ้มกัน แถวนี้มีปะ เดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆนะครับผมว่าจะเจอหรือเปล่าวันนี้ เดินมาสักพักหนึ่งแล้วยังไม่เจอเลยนะครับ หายากมากเลยหมิม ดิ๊กไปไหนอ่ะ
หน้าไปแล้ว
อ๋อ ไปหาดู เผื่อเจอสักลังวันนี้
นี่ไงนางมิ้ม
ไหน มีปะ เฮ้ยจริงด้วยเจอแล้วเจอแล้วนี่คนเจอครับ ลังมิมเจอแล้ว โอ้โชคดีมากเลยวันนี้ วันก่อนหาทั้งวันก็ไม่เจอ นี่นะครับผมเห็นไหมครับเนี่ย
ดิกมาแล้ว
มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่นะครับเจอแล้วลังหนึ่ง ตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเรามาเอามิมกันดีกว่าครับ วันนี้ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาด้วยกะว่ามาเดินดูก่อนนะเนี่ย เดินมาไกลสงสัยต้อง เอาแบบ ไม่มีควันแล้วมั้งครับเนี่ย หักกิ่งลงมาเลย เดี๋ยวลองดูนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวปีนไปเอา มิมกันนะครับผมว่า จะเอาลงมาได้หรือเปล่านะครับ
หักกิ่งไอ้ตรงนี้ด้วยมันบัง
จะปีนได้ไหมเนี่ยต้นเล็กนิดเดียวเอง
ขยมขยม
เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวตัวมันบิน ต้นเล็กไปด้วยปีนได้ไหมเนี่ย
ดิกเจ็บตัววิ่งนะ เร็วๆว้า
มีตัวปะ
มันบินแล้ว เฮ้ย
ปิดกล้องก่อนปิดกล้อง สวัสดีครับ หลังจากที่ไปเอามิมมาเอาไม่ได้ครับมิมดุมากเลยนะครับผมนี่โดนไปแล้วหนึ่งแม่ครับผมตรงใต้ตา นี่ก็โดนข้างหลัง ข้างท้ายทอยไปหนึ่งแม่ครับพากันวิ่งเตลิดเปิดเปิงเลยครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย ไปเอาใหม่ วันนี้ฟาวครับ โดนต่อยซะแล้ว ขอจบคลิปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ